สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมา ดูพ่อพันธุ์ไก่ไข่ออสตราลอปนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับอายุได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทาง ไปอยู่บ้านใหม่นะครับ ก็คือมีลูกค้านะครับได้ สนใจแล้วก็สั่งจองโอนเงินมัดจำเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ รอ เจ้าของใหม่เดินทางมารับนะครับที่ฟาร์มนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นไก่ไข่ ออสตราลอปสายออสเตรเลียนะครับเป็นสี black นะครับสีดำนะครับ นี่ครับก็คือลูกค้าสนใจนำไปไขว้สายนะครับไปทำพ่อพันธุ์ นี่ครับก็ถือว่าโครงสร้างใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็ขนเงางามนะครับ หน้าแดงนะครับ วันนี้ตอนถ่ายทำคลิปนะครับก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับภาพอาจจะไม่ สดใสเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ ครับสำหรับ ไก่ไข่ สายพันธุ์ออสตราลอปนะครับสายออสเตรเลียนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวสุดท้ายนะครับที่มาเปิดแบ่งนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นรุ่นลูกนะครับที่สามารถแบ่งได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0611369939 นะครับหรือทักแชททาง เขาเรียกว่า ID Line นะครับแอดไลน์มาก็ได้นะครับ 0611369939 เช่นกันนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ รุ่นลูกก็มีรุ่น 3 สัปดาห์กับรุ่น 1 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับในไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับอันนี้จะเป็นไก่ไข่กึ่งไข่กึ่งเนื้อและสวยงามนะครับนี่ครับตาดำนะครับขนสีดำเงางามนะครับ นี่ครับก็โครงสร้างดีนะครับ นี่ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นราชาราชินีไข่ดกเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์ออสตราลอปนะครับก็ไข่อยู่ที่ 300 ฟองต่อปีนะครับบางมีสถิติก็คือมีคนทำสถิติไว้ก็คือ360 ฟองต่อปีนะครับมีคนเลี้ยงแล้วก็ทำได้นะครับ นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับค่าส่งตามระยะทางนะครับ ก็ขนส่งโดย รถขนส่งไก่ชนเอกชนนะครับ ก็ มีหลายบริษัทนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะครับก็สามารถจัดส่งได้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับมาเปิดแบ่งพ่อพันธุ์นะครับ มาแนะนำสายพันธุ์ไก่ไข่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าเลี้ยงนะครับก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ